สิถิ่มกันส่ำนี้ติ
ดีๆมึงแล้ว
ลืมคำสัญญาแล้วบ่ มีคนใหม่ก็บอกเฮามาโลด แล้วสิมาบอกเลิกเฮาเฮ็ดหยัง สิมาบอกเลิกเฮาเฮ็ดหยัง ถ้ามักเฮาก็บอกเฮามาโลด บ่เคยสิน้ำตาให้ไผอีหลี กูเบื่อคำสัญญา
มันคุยกันจักมื้อ
กูเบื่อแฮง
มันคุยกันจักมื้อ
10 กว่าคนแล้วนี่ เบื่อคำสัญญาแฮง สัญญาซุเทื่อ บอกว่าสิบ่ถิ่มกัน บ่ถิ่มกัน
เออ มันคุยจักมื้อ บ่พออาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก็เข้าใจอยู่ แต่มันมักเขาแฮงเนาะ มักกับมัก แล้วมึงมาเฮ็ดกับกูจั่งซี้เฮ็ดหยัง มึงเฮ็ดเป็นเรื่องตลก มึงก็บอกกูมาโลด
แยกคน แยกคน
แทงเหล้ามาเบิ่ง
เดี๋ยว
เหล้า เร็วๆ เลย
มึงตีกูติ
แทงเหล้าเด้อ มึงเด็กดีนะ กูมาซ้อมเลยกู มึงแล่นหนีเด้อกู มึงเด็กดีเออ ไอ้เหี้ย
เด้
เออ เดี๋ยวมันเฮ็ดตกนะ
ยังมักเขาอยู่บ่
บ่
เออ ที่ทำนี่เส้นเหล้ามาอีกไป
โอ้ เหล้าเนี่ย
จบเด้อ
จริงๆ นะ
เคบ่
เด้
บ่ เขาบอกว่าบ่มักมึงแล้ว มึงบอกว่าจบแล้ว
สิจบกับเฮาส่ำนี้บ่
โอเคบ่
จบอีกแล้ว
โอเคบ่
โอเค
ครับ
เขามาสัญญาน่ะลืมมันแล้วบ่
ลืมแล้ว เขาลืมแล้ว จบเนาะ จบคือจบเด้อ
เออ มึงตีกูอีหยัง